เออเข้าท่าดีนะเนี่ย พอใช้ได้ไหมคะ ครูวุฒิคะ
ฮะ
เขาได้ใช้ได้ไหมเนี่ย
อื้อฮือ <chuckles>
<laughs>
สวยไหมฮะสวยไหม
ใช้ได้เลย
มันไม่เหมือนเค้กอะมันเหมือนไอ้นั่นน่ะ
ครับ เอา คุณ
<laughs> ดูสิ
ทำไมคิดทางร้ายอย่างนั้นน่ะสวยออกเนี่ย
มันเป็น <laughs> น่าเกลียด
คุ้นไหมล่ะ
ถ้าสีน้ำตาลนี่ใช่เลย
โอ้ไม่ถ่ายหลายวันแล้วเนี่ยสีน้ำตาลคุณเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะระหว่างที่เราแต่งหน้าเค้กกันไปเนี่ยนะครับจะพาไปเที่ยวตลาดหนึ่งมีเสน่ห์มากๆนะครับเขาชื่อว่าอะไรนะ
ค่ะ ชุมทางยิปซี ชุมทางสยามยิปซี อยู่บางซ่อนนี่เองค่ะ
ไปดูนะฮะเสน่ห์ของเขาเป็นแบบไหนเชิญครับ ลืมผมหรือยังครับแฟ
เข้ามาเลือกมาชมกันดูก่อนได้นะจ๊ะ
น เมื่อก่อนเคยฟัง
เข้ามาลองดูก่อนได้ครับสอบถามได้
กันแน่นคุณจดหมายกันไปเนืองนั้น
ลองกันได้นะจ๊ะเลือกชมดูก่อนได้ครับ
เนี่ยก็มาขอทานสงสารเขาเนาะ
เลือกชมเลือกลองได้นะจ๊ะ
เขาตกอับนี่เขาเป็นพิธีกรตกอับ
พร้อมใช้งานกันเลยครับก่อนได้จ้า เลือกชมเลือกลองกันได้นะจ๊ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ตกอับแล้วเหรอฮะใกล้ๆได้ไหม
เอาเรามีไมโครโฟน
อ่ะ
มีไข่หมาด้วยนะฮะ
ขาไมค์ขาไมค์
ขาไป
ครับขาไม้ครับ ขายตัวละเท่าไหร่ครับ
มีตั้งแต่2,500ขึ้นไปครับผม
ไม้หรือคนฮะ
ไมโครโฟนครับคนฟรีฮะ
อ๋อละครับ 2,500 นี่รวมไม้ด้วยไข่หมาไอ้ขาไม้ด้วยใช่ไหมฮะ
ให้มาเอ้ยขาไมค์ด้วยครับผม
ครับอ๋อรวมกัน 2,500เป็นของทำของเก่าจริงใช่ไหม
ครับผม งั้นเก่าจริงครับผม
ไม่ใช่ของไปทำใหม่แล้วก็เอามาทำให้เหมือนเก่าใช่ไหมฮะ
ออกมานี่คือ
พี่
พี่คะพี่จะคุยกันอีกนานไหมคะพี่เดินออกมาคุยใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องใส่ไมค์ก็ได้
เอาชาวบ้านเขาจะได้รู้ไงว่าเราคุยอะไรกันเราไม่มีความลับ
on air กันไปฮะ
แล้วร้านพี่เขาไม่ได้มีเฉพาะไมค์นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะจะไปขโมยมาจากโรงพยาบาล
ฮะ
บ้าเหรอ
ค่ะ เตียงผ่าตัดเลยใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นหมอฟันครับ
อ๋อหมอฟันนะคะ
ใช่ตัวนี้โคมไฟ decorate ตกแต่งมาทั่วไปครับ
อ๋อครับของพี่นี่ไม่ได้เก่าเฉพาะไมโครโฟนหรือว่าเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับ
อ๋อ ค่ะมีอะไรเก่า
รถแกก็เก่า
ก็เก่าครับ
อ๋อตัวแกเองก็เก่าค่ะ
แต่ก็
ครับ
เพราะว่าดูแล้วสนิมเขอะเลย <laughs> ยิ้มตลอดเวลาน่ารักมากนะคะร้านนี้
เก่า แหม
ก็
ครับ
เวลาคุยกับลูกค้าครับถ้าหน้าบึ้งใส่ก็ขายของไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้ขายได้หรือยัง
เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสตอนนี้กำลังรอเจ้าของอยู่ฮะ
ครับ
กำลังรอเจ้าของอยู่
นี
ของทุกชิ้น่มีเจ้าของอยู่แล้วครับรอเจ้าของเดินผ่านแล้วกวักมือเรียก
ในร้านพี่อะไรขายดีที่สุดครับได้รับความนิยมมากที่สุด
ขายดีที่สุดนะครับ น่าจะเป็นพวกโคมไฟครับผมเพราะว่าไปตกแต่งได้หลายจุดนะฮะ
ใครที่ชอบร้องเพลงนะเอาไปตั้งไว้ในห้องน้ำ
วันนี้
ลืมผมหรือยังครับแฟ
พอเหอะไล่แขกไปหมดแล้วเนี่ย
น เอาเหรอ
ไป
ตายละ
รอด้วยดิโอ้ย
แม่ใช้ได้ลุงใช้ได้
เองคันใหญ่อ่ะ
ได้ไหม
คุณนะขับถีบดีถีบดีของคุณน่ะเป็นไง
ถีบดีเหมือนกัน
เนี่ย
ขาเนี่ยถีบดีมาก
เหรอ
แล้วอะไรเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาแล้วคุณเอามาห้อยไว้ทำไมแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิลุงให้ไว้ทำไมอะคะ
อันนี้สำหรับบันไดใส่ครับ
ลุง
เวลาเราเอาใส่รถมาเนี่ย เราต้องถอด
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเบียดกัน
อ๋
อ๋
เบียดกัน
อ
อ
แล้วสีมันจะเสีย
อันนี้
เอาเวลาซื้อไปก็ไปใส่เอง
แล้วเราใส่ให้เสร็จแล้ว
เอาใส่ให้ด้วย
จักรยานพวกนี้เอามาจากไหนลุง
ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อมาจากญี่ปุ่นเหรอโอ้เหรอฮะเป็นของเก่าใช่ไหม
ครับ ของเก่ามือสองจากญี่ปุ่น
ของมือสองที่เขาใช้กันในประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วมันมาจากญี่ปุ่นเนี่ยคันหนึ่งตกราคาประมาณเท่าไหร่
มันตีถัวเฉลี่ยมา
ถัวเฉลี่ย
เป็นรถเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาเลยแล้วดูนะ
อ๋อ โอ้มีเยอะมากเลยอ่ะ
รถคุณกำพูอ่ะดูล้อดูล้อ
นี่เท่ไหมฮะ
ดูล้อท้ายดูล้อท้าย
นี่
ยังกับยางมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้โห นี่มัน chopper เลย
chopper ครับ
โอ้
อย่ามีไฟนะ
แล้วไม่ได้ขายเฉพาะจักรยานใช่ไหมอันนี้ขายอะไรด้วยฮะ
เป็นพวกไฟพวกกุญแจล็อกพวกอะไรที่เกี่ยวกับจักรยานทั้งหมด
อ๋อมีกุญแจแบบลูกทุ่งไหม
อ๋อกุญแจแบบ
กุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจล็อกแบบมันไม่ถนัดอ่ะ
อ๋อกุญแจ
ล็อกแบบ
ไม่ใช่พี่เสกโลโซไง
อ๋อไม่ใช่
กุญแจลูกทุ่งมีไหม
กุญแจลูกทุ่งเหรอฮะ
ฮะ
ไม่มีอะครับ
ไม่มี มาเดินตลาดนี่แม่มีเอกลักษณ์มากๆแล้วส่วนตัวผมชอบมากคุณรัชนี
ตรงกลุ่มเขาเลยเพราะว่า <coughs> เขาเน้นผู้สูงอายุ
เออ เฮ้ย
<laughs> เอ้าให้ผู้สูงอายุมาเดินไง
ไม่จริงมั้งใช่ไหมพี่เสกไม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุมั้ง
มีทุกวัยครับ
เอาลูกไว้
ครับ
มีทุกวัย
เหรอฮะ
พี่เสกเนี่ยเขาเป็นคนดูแลตลาดที่นี่พี่ผมถามนิดนึงพี่ตื่นตอนกี่โมงครับ
จริงๆแล้ว
ก็นอนดึกก็ตื่นช้าหน่อยพี่
พี่ต้องใช้พระไหม
ฮะไม่มีครับไม่ใช่พระเลย
ไม่ใช่เหรอเอาตอนตื่นน่ะไม่ใช่พระปลุกเสกเหรอ
ไม่ใช้เลย <laughs> ตึกโป๊ะอีกแล้วพี่ครับ
โอ้ย
ตึงเปาะ
ปูตั้งนานแหม
ตึงเปาะ
ถามคอนเซ็ปต์ตลาดดีกว่าคืออะไรคะพี่
ครับ
ชุมทาง
ชุมทางสยามยิปซีโอ้โห
มาจากอะไรคำเนี้ย
คือผมว่าชุมทางเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมนะฮะสยามเป็นคนไทยยิปซีผมมองว่ามันเป็นเรื่องราวของการเดินทางดีกว่ายิปซีเนี่ยคือไปทุกที่ค้าขายคนพวกนี้เขานำเอาวัฒนธรรมที่มันหลากหลายเนี่ยฮะเข้ามาคลุกเคล้าไว้ด้วยกันนะฮะ
เหรอ ตอนนี้มีผู้ค้าสักกี่รายแล้วครับ
น่าประมาณสัก 2-3 พันล้าน
สองโอ้โห
คือไปไหนก็
ใหญ่มากนะเนี่ย
ผู้เช่าปูพื้นด้วยผู้เช่าในห้องด้วยครับ
ไปด้วย
โอ้ใหญ่มากนะเนี่ยพี่เสก
อ๋อ
ก็
พี่ทำยังไงครับพี่จัดคอนเสิร์ตเหรอฮะหรือว่าไง
นิดหน่อยครับ ก็
คนละเสก
ครับ
ครับแจกครับพี่
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ใช่พี่เสกโล
ไม่ใช่ที่พูดมาเนี่ย
พี่เสกโซโลอ๋อนี่เสกโซโล
โลโซ
ครับ ครับผม
ครับ
ทำยังไงถึงผู้ค้าถึงตามเราไปทุกที่อย่างเงี้ยฮะ
ก็ดูแลเขาเสมือนเพื่อนกันความเชื่อมั่นความเชื่อใจว่าเราจะดูแลกันและกันมากกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ค้าที่จะเข้ามาที่ตลาดเนี่ยพี่เสกต้องคัดไหมว่าจะต้องเป็นแนว ของเก่านะต้องเป็นแนวอย่างนู้นอย่างนี้คือ
สำคัญมาก
วางแผนไว้เลยไหม
พุธพฤหัสเนี่ยเราเป็นแหล่งเพาะกล้าแล้วกันเป็นโรงเรียนที่ให้ทุกคนเข้ามาขายสินค้าฟรีสไตล์
อ๋อ
เพื่อแล้วเราจะได้เป็นโรงเรียนที่เราคัดสินค้าเพื่อจะมาขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นสินค้าวินเทจ
ครับ อ๋อ
handmade ศิลปะไอเดียดีไซน์อะไรรถคลาสสิกคนขายเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลกับผู้ซื้อได้ไม่ใช่แค่ขายเพราะฉะนั้นแหล่งที่ไปของสินค้าแหล่งที่มาของสินค้า
อ๋อเหรอฮะ เออ
เอาไปใช้ทำอะไรเก็บไว้เพื่ออะไรยังไงเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลแล้วคนที่
โอ้โห
โอ้
ซื้อไปก็สามารถเอาไปเรียนรู้เอาไปศึกษาแต่งบ้านหรือใช้เป็นเหมือนเงินฝากอะของโบราณเนี่ยมันอยู่ที่มูลค่าของเวลาเขาจะชอบแบบไหน
เออ อ๋อ ค่าเช่าค่าบูธเนี่ยแพงไหมพี่เสก
มีรายได้น้อยก็จอดรถขายของ100 บาท
อ่า
มีรายได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่งเรียนจบเพิ่งทำงานเงินเดือน10,000 กว่าบาทห้องเล็กห้องละ 3,000 นะฮะห้องใหญ่
อ่า
ก็แล้วแต่สเกลของความต้องการหรือว่าความสามารถ
คือผมมาถึงปุ๊บนะวันนี้มาถ่ายรายการนะคุณรัชนี
ค่ะ
เสียตังค์ให้พี่เสกไปแล้ว
เท่าไหร่
ซื้อจักรยานเก่า1 คัน
มีล้อไหมครับ
โอ้โห มีล้อมี
ล้อมีดิพี่ไม่มีล้อจะเอาแบกเหรอแต่ไอ้ข้างหลังนี่ผมสนใจมากเลยมันคืออะไรครับเนี่ยพี่เสก
อ๋อ <laughs> ผู้รู้อยู่นู่นครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขายอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นงาน Industrial Loft ครับ
มัน
ตกแต่งบ้าน
ตกแต่งบ้าน
มันคืออะไรอะคะ
ครับผมอันนี้จริงๆแล้วเป็นไฟเรือ
ไฟเรือ
แต่ว่าก็มา
หมายถึงอะไรไฟที่จุด
เป็นเรืออะไร
ไฟที่อยู่บนเรือ
ตัวนี้
ตัวนี้ 45,000 บาทครับ
45,000 บาท
ของหายากมาก
ครับ หายากครับ
ช่างกิโลก็ได้แล้วพี่
มันๆเลยครับ
ทั้งกิโล
ได้แล้ว
ช่างกิโลก็เหลือเฟือแล้ว
เหล็กแท้
ได้
ไปเอามา
นี่ไม่เคยกลัวใครนะในเหล็กเนี่ย
เหล็กทำไมอะ
เหล็กกล้า
มันเป็นเหล็กกล้าไง
แต่สงสัยว่าพี่ไปเอามาจากไหนไปขโมยจากเรือลำไหนมา
อ้าวเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย ทำอะไรครับพี่
ทำให้มันแข็งครับ
เฮ้ย
ทำอะไรให้แข็งคะ
ครับ
ไอติมหลอดครับ
ไอติมหลอด
พี่ โอ้ทำไอติมหลอดให้แข็ง
ครับ
ทำยังไง
แล้วทำอย่างอื่นให้แข็งได้ไหมพี่ถ้าทำได้ผมเข้าไปด้วย
ได้
ได้เดี๋ยวมันจะแข็งได้ยังไงคะ
ฮะ
ก็ส่วนผสมจะมีน้ำแข็งกับเกลือ
อันนี้คือใส่อะไรเข้าไปคะ
เป็น น้ำอัดลมครับ
น้ำหวานชนิด
อ๋อ
น้ำหวานน้ำหวาน
ต่างๆแล้วเวลาจะให้แข็งทำไงคะ
เขา
ต้องเขย่า
ต้องเขย่า
ไหนสิคะลองดูค่ะ
เอออ๋อต้องเขย่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะฮะไอเนี่ย
ครับ แข็งคารูครับ
แข็งคารู
ครับ
แข็งแล้ว
เวลาถอดต้องแช่น้ำ
เนี่ยครับ
อ๋อแข็งคารูจริงๆฮะเห็นชัดเจนเลย
ค่ะ แล้วดูสิคะหน้าเห็นหน้าอย่างนี้นะคะ
ครับพี่
ครับ
ขายข้าวต้มมัดด้วย
นี่ มีข้าวต้มมัดนี่ขายมัดยังไงฮะ
3 มัด 20ครับ
3 มัด 20 บาททำเองป่ะพี่
ครับ แม่ทำเองครับ
คุณแม่ทำ
ครับ
อยู่กับแม่เหรอคะทุกวันนี้
ครับอยู่กับแม่ครับ แม่มาเกิดเกล้าครับ
ไม่ค่ะ
เหรอ
ตายแล้ว
แล้วคาวบอยเป็นคนมาขายโอ้น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ครับผม
สุดยอดมากโอ้ชื่นชมจริงๆ
ครับผมครับ
โอ้โห แหมตลาดน่าเดินมากพี่เสกโอ้โหบรรยากาศแบบโอ้โหมีเสน่ห์
ครับผม อ้าวสวัสดีครับพี่ชีวาพี่ออสสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครฮะใครครับ
เจอเลยเจอเลยเจอผู้ร่วมก่อตั้งชุมทางสยามซีครับผมเขาคือเจ้าพ่อเลย
พี่ชีวาฮะพี่ชีวาเป็นพระเอกหนัง
อ่า อ่า
รุ่นสมบัติเมธานี
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สรพงษ์ชาตรีหรือเปล่าคะ
ขนาดนั้นเลยเปล่า
ตรงนี้
ดูทรงผมแบบย้อนได้มากเลยอ่ะ
ครับยุคนั้นเลยครับ ยุคนั้นเลยครับ
ครับ
เป็นความชอบครับเป็นความชอบ
จริงหรือเปล่าคะ
เป็นความชอบ
คนนี้ชื่อพี่ออสครับ
อันนี้ก็พี่ออสฮะ
พี่ออสฮะ
พี่ออส
พี่อาร์ตนะ
สยามคัลเจอร์แล้วก็เป็นคนสร้างโครงสร้างทั้งหมดที่นี่ครับคนนี้
สวัสดีครับพี่ออสครับ
เหรอฮะ
ครับผมครับ
อ๋อสร้าง
เสน่ห์ของตลาดนี่อยู่ที่ไหนฮะพี่ชีวาครับ
ที่นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของกระแสที่นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของแฟชั่นแต่ที่นี่เป็นเรื่องของวิถีคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยอยู่กันด้วยแบบคนขายของจริงๆ ไปศึกษาของไปหาของมาขายจริงๆไม่ใช่ว่าเห็นว่าไอ้นั่นขายดีก็เลยขายไอ้นั่นไม่ใช่แล้วทุกชิ้นเนี่ยศึกษาได้นะครับเพราะนั้นนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วเ
ครับ
คือเอกลักษณ์
ห็นมีบ้านไม้อะไรพวกนี้นี่ทำมาใหม่หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่อันนี้ก็คือพี่ออสเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องช่างก่อสร้างนะครับแต่เรื่องงานดีไซน์
เหรอฮะ
ทำไมลักษ
เนี่ยเราก็คุยร่วมกัน
ณะบ้านเบิ้ลอะไรมันถึงออกมาแนวนี้ฮะพี่ออส
แนวย้อน
ร่วมกันคิดครับหลายคนครับ
ร่วมกันคิดเห็นว่าที่นี่เนี่ยจะมีที่พักให้กับ นักท่องเที่ยวอะไรด้วยใช่ไหม
ครับครับครับคือตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิด
อยู่ตรงไหนอะคะไม่เห็นมีโรงแรมมีอะไรเลยค่ะตรงไหนอะคะ
มันอยู่ตรงไหนฮะ
เฟส2 ครับเฟส2
นี่ฮะ
อะไรเนี่ยเหรอ
ฮะ
มีบ้านต้นไม้ด้วย
อันนี้บ้านทาซานเหรอ
นี่ฮะ
ทานครับพี่
นี่คือยิปซีโฮมสเตย์
อันนี้อยู่ได้จริงเหรอ
อยู่ได้จริงฮะอยู่ได้จริงฮะเดี๋ยว
อยู่ได้จริงครับนอนได้ 3-4 คน
บ้านต้นไม้
ขึ้นไปดูก็ได้ฮะรู้สึกเมื่อกี้มีคนโผล่หน้ามาด้วยนะ
เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่เห็น
จริงหรือเปล่า
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
คืนเท่าไหร่คะ
ก็เราวางไว้ที่800 บาทครับคืนนี้นอนเลยก็ได้ฮะ
800 บาท
ตลาดที่อลังการอย่างเงี้ยลงทุนไปเยอะไหมคะ
ลงทุนถ้าตีเป็นมูลค่ามันเยอะอยู่แล้วนะครับอยากให้รู้ว่าที่นี่มีสิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือคนที่มาอยู่อย่าไปคิดว่ามูลค่าของสถานที่
ครับ เชิญชวนหน่อยครับพี่ชีวาครับเชิญ
พี่ออสเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนครับสำหรับคนที่ชอบงานวินเทจของเก่านะ
ชวนหน่อยฮะ
ค่ะ
ที่รักงานศิลปะงาน handmade ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีวันไหนบ้างคะพี่
เชิญครับ ก็คือมีวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
โอ
ครับผม
้ครับ
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณรายการด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ นี
เป็น่ไงอาจารย์โอเคไหมอันนี้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
พอได้นะ
แต่คุณพี่นั้น
เหมือนพวกที่
ดีกว่า
นี่คุณว่าผมแต่ไอ้นี่มันคืออะไร
อันนี้ออกเป็นรูปหัวใจด้วยนะฮะ
เอ๊ะ
โอ้เหรอ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
เห็นไหมล่ะ
โอ้โห เหรอกุหลาบเน่าอะสิเละเชียว
เอาอย่างนี้ใครที่สนใจนะคะไปตลาดชุมทางสยามยิปซี
ครับ
ไปได้ทุกคืน
แล้วเขามีกี่วัน
เขามีศุกร์เสาร์อาทิตย์
คุณนอนพอไหมเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เนี่ยเปิดแต่ว่าถ้าเป็น พุธพฤหัส
ครับ
เขาจะเปิดสำหรับตลาดทั่วไปตลาดทั่วไปหมายความว่าจะเอาเสื้อผ้าใหม่อะไรของใหม่ไปก็ได้แต่ว่าเขาจะไปคัดของให้มาขายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเปิดดึกนะเปิดดึกนะ
ครับ ครับ กี่โมงถึงกี่โมง
ก็ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำบางทีก็สว่างก็มีนะ
ครับ หัวค่ำแล้วถ้าหางค่ำได้ไหมจะไปตอนหางค่ำได้ไหม
โอ้
ฮะ
พักกันแป๊บหนึ่งนะคะขอแต่งหน้าแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมา
ครับ เฮ้ยแหม ครู่เดียวครับ ล้านไอเดียคิดดีมีตัง
คิดดีมีตังค์คุณแม่บ้านอาจจะเคยมีปัญหาเวลาไปซื้อแก้วซื้อจานซื้อชามมาจากห้าง
ครับ
หรือมาจากตลาดเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ราคาติด
ติดอ๋อ บางทีก็ติดข้างในจาน
ค่ะบาง
ในชามบางทีก็ติดนอก
ใช่แล้วเราอยากจะลอกออกบางทีเอ้าเหลือกาวติดอยู่นั่นอีกมันดูไม่สวยแล้วติดไปโหตลอดกาลก็มีนะคะ
ไม่สวยบางทีอาจจะดูแบบเอ้ยจะปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่นะคะ
ถ้ามันยังติดอยู่
มีวิธีง่ายๆเลยนะคะไปชมภาพกันก่อนเลยค่ะนี่สติกเกอร์บางทีอันใหญ่ๆนะ
ครับ
นะคะเป็นพลาสติกเป็นแก้วหรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆนะคะ
ครับ ครับ
วิธีการก็คือเนี่ยค่ะน้ำยาล้างเล็บ คุณแม่บ้านมีอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
เอาสำลีมาชุบน้ำยาล้างเล็บแล้วเอาไปเช็ดออกค่ะ
ครับ อ๋อใช้เช็ดเอา
จริงๆแล้วมีหลายวิธีนะเนี่ยมีวิธีแรกก่อนนะคะง่ายๆออกหมดเหมือนกัน
ครับ อันนี้จะทำให้กาวออกนะฮะ
ค่ะ นี่แต่สีไม่ลอกนะคะ
คือบางทีถ้าเราใช้น้ำธรรมดาเนี่ยไปเช็ดกระดาษอาจจะออกนะแต่ เจ้ากาวที่ติดอยู่กับภาชนะเนี่ยบางทีมันไม่ออก
ค่ะ ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราดึงออกแล้วก็จะเหลือกาวอย่างเงี้ยนิดนึงเช็ดปุ๊บเกลี้ยงเลย
ใช่ไหม ครับวิธีง่ายๆแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งเพราะว่าน้ำยาล้างเล็บบางทีอาจจะมีกลิ่นมีอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ครับ
อันนี้วิธีแรกวิธีที่สองนี่เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ
อ๋อครับ
น้ำมันมะกอกนะคะเอาทาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ออกเหมือนกัน
ออกเหมือนกันน้ำมันพืชนะคะเป็นน้ำมันพืชเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้น้ำมันปาล์มพวกนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
เป็นน้ำมันพืชนะคะง่ายไหมคะแต่ว่าน้ำยาล้างเล็บจะดูง่ายกว่าเนาะ
ฮะ ครับเนี่ยลอกละลอกละ
เห็นไหม ลอกละ
ครับ
กาวมันจะแพ้น้ำมันนี่
ครับ
อย่างนี้ง่ายๆดิฉัน
ทำช้าจังเลย
<laughs>
ถ้าเป็นผมเสร็จไปแล้วเนี่ย
นี่ดิฉันมีปัญหากันอะไรรู้ไหม
ครับ
รองเท้าเวลาไปซื้อรองเท้ามาทั้งเบอร์ทั้งราคาติดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ติดอยู่ที่รองเท้า
ติดอยู่มันอยู่ใต้พื้นไง
โอ
เดินไป้ไหนคนก็จะบอกอุ้ยราคา199นี่ติดนานเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆมันเอาไม่ออก
เอาไม่ออก
อ๋อ
เนี่ยต้องใช้วิธีอย่างเงี้ยน้ำยาล้างเล็บเช็ดเลยเพราะว่าวัสดุที่เป็นพลาสติกได้หมดเป็นแก้วก็ได้อย่างที่คุณลำพูบอกต้องล้างทำความสะอาดอีกชั้นหนึ่งก่อน
ครับ นี่ นะครับอ่ะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะเจอเรื่องใกล้ตัวอยู่แล้วแต่เอ๊ะจะทำยังไงกับมันหรือบางทีเราก็มองข้ามไปเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับเอาเป็นข้อมูลไปก็แล้วกันนะครับเอาละครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จหรือยังฮะเสร็จหรือยังครับคุณวุฒิครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
โอ้สวยเลยออกมาแล้วสวย
ครับ ว้าวเป็นหัวใจสีแดงออกมาเลยเหมาะสำหรับ14
ค่ะ
กุมภาวันวาเลนไทน์มากๆเลยนะฮะ
เหมาะมาก
อ้าววันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะต้องลาแล้วนะคะเชิญค่ะคุณก้องค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย